ครับสบายดีพี่น้องสบายดีเมื่อสุขุสุขคนเด้อสมองสบอน สบายดีสีทางแพงพบพ่อกับสองพ่อน้องน้ำโศกคือเก่าพี่น้อง สักการ์ตูนสักยาพี่น้องนี่ สักยาวัคซีนเข็มที่สามเมื่อยไปหน่อยแต่ขุดกิโลยแล้ว พอน้องโศกบริษักมาหอดมือมันพี่น้อง ก็ได้เข็มสามเข็มสี่มาหอด วันที่ยี่สิบเจ็ดสิไปซักพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
เอามันเฮา ลงมาพอสักการ์ตูนเฮาตั้งใจจะมาถ่าย ลานทรายกับป่า สอนลกหวกพี่น้อง
เจ้านึกสอน
เอาไปสอนได้ค่อย
ฮะ
เอาไปสอน
เจ้าเป็นหยัง
เอาไปสอนเนาะพี่น้องก็จะถ่ายคลิป แล้วป้ากับลานทราย
จิไปสอนได้ค่ะ
ให้ป้าละกับลานทรายสอนก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ สอนหวกซื่อ
มันก็บ่ได้กินแล้ว
ไปบ่ได้กินนะ
เจ้าแล้ว
ก็บ่กินก็บ่กินหวกเนาะพี่น้อง
อืม บ่อยาก
อยากจะกระสอนเนาะพี่น้อง
สอนลูก พอบ่สอนก็ปวดแขนก็เมื่อย
ผู้ลูกชายพี่น้องนั่งอยู่พี่น้อง ลูกชายนั่งอยู่ สอนไหมโซก
ก้นห่มกันไว้ได้ไร
บ่มีสะพวกมีแต่เกียรติจ้า
ป้าตัว
เจ็บใจหลายๆผู้
พี่น้องมีแต่เขียด
ใช่หัว นี่
กระเตี้ยวก็มียังก็หน่อยยัง ก็มีอยู่ในหัว
แมงนิดแนว
เอารถเทียบนะ
เนี่ยนี่เนี่ยกบบ่นี่หรือยังเนี่ยนะ
เกียรติเกียรติ
บ่เขียดนัง เขียดที่เก่าแล้ว
เด้กบก็มีอยู่เด่นนี่ดินะ
มันเป็นเขียดเป็นข้าวไปแล้วกบนั่น
นี่เนี่ยนี่
ปล่อยมัน
เนี่ยนะ
เอาอยู่บ่
เอารถ
ปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อยมันใหญ่ ต้มสมวิน
บ่ต้องใส่ขี้พวกน้อยก็เอารถมาเนี่ย
เมื่อกี้บ่
ลูกชายข่อยพี่น้อง อย่ามาหาแม่ลูก
เอาขึ้นมาหน่อย ยังลูก ยังแต่เตา
ลูกคันบ่ใส่ขี้ส่วนชับนั้น
ทางอื่นบ่มีบ่ซะเลยแถวห้องแถวยังบ่มีบ่
จะเรียกทางนี้ลงสอนเบิ่งลงเบิ่ง ทางนี้ลงจ้ะ
นอนเป็นแต่สิมีดอก
โอ้ว่าเลยบ่เป็นตามีบ่อนบ่เบี้ยบ่เบี้ยอยู่
ไปสอนอยู่พายเขา นี่ก็เพชรอันเก่า
เจ้าสอนมีบ่อยู่พุ่น
ส่วนสอนสอนมึงอยู่ห้องก่อน
นี่แหละ
ก็หลายอยู่บ่มีก็มีอยู่
เอามาลวกเอา
ยังมีแต่ยังยาพี่น้อง
เอาเบิดก็จะเอาเบิดนี่
อีหยังนี่นะ
เอาหมดบ่แบบนี้นะ
ลวกเก็ตตะโบ
เอาแต่ไม่ลูกเขียดข้ามแม่นะ
ใส่เอาหมดตินี่นะอ๋อ
อ่าเอาเบิดนี่
เอาไปแกงนี่
เด้อ สอนแล้วนี่
คุบชอบคุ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 บ
ไปโดน
สอดรถสอดรถ
คุบนะจ๊ะ
โดน
เอาซัวเอา
ขนาดหมดนะสอดรถ
เอาเบิดแล้ว
กันโลกขี้เขานะ
ใช่
เนี่ยเขาจะลวกพี่เอา
เอาออกออก
เอาใช่
เอาใช้เอาใช้
ที่แกงถ้าเขียดนี่นะ
ใช้ลูกหน่อยบ่มีบ่ใช้ลูกหน่อย
อืม
โอ้โต
ไก่แค่ไก่แค่
แยกเอา อยู่ห้องใช้อยู่ไปค่ะคุณได้ก็สิมีคือกันนะแหละ
พายไปนะ
พอได้
ให้ฉันสร้างลงไปสอนพี่น้องเอ้ย
ถอด ถอดถอดถอดหมด
พลังสร้าง
ลูกเป็ดลูกไก่นะพี่น้อง
นุ่งอ่ะ
อืม
ลูกเป็ดลูกไก่พี่น้อง
บ่เปียก
สบายดีพี่น้องตอนลกหัวพี่น้อง
ถอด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 ส่งไปตากคุณไป ลงโลดไงครับ
อ้าวอ้าว เอาจังไหน
ตะกล้องดูเอ้ยตะกล้อง
เย็นห้ำเด้
กล้องข่อยคือมืดแท้เด้ ถือเลขสามตัวสิซื้อโทรศัพท์ใหม่
จะหารอบ
ถอยถอยถอยไปตายทุกคนนะ ล้ำ คอยอยู่ตายทุกคน พูน
น้ำละลายกว่าสุดก้อนพี่น้องว่าพ้นตกดู แล้วหัวกบเราเป็นคาหมดแล้ว
ตากไปเลย
อีหยังพักกันเอาขึ้นอีหยังอะไรนั่น มึงได้พี่น้องซ่อนแล้วก็พักกันเอาขึ้นอยู่กลางคลองผู้อยู่กลางน้องผู้พี่น้องเอ้ย ระบ้าวกับลานน่ะส่งสิได้ไปไปโตอยู่บ่ขนาดนี้เนาะ
อาจีสอนอยู่บ้านเช้ารอบนี่เอาคุณ
สาธุสาวหลอดจังขึ้น อีหยังอะไรเนี่ยอย่าแก้ทรงนั้น
ยังวะ
น้องสิมาเข้าคลิปไว้ไว้
ที่ยังอยาก
ใช้ชงใช้ชง
นุ่งรอดลูกเปียกกะยามันหำ
อ้าวท่านแก่เสืออยู่แก่
ร้านซ้ายนะแก้ทรงแก้เสือพี่น้อง
แก่ทรายไปแล้ว
สิได้ไปสิสิได้ไปสิแล่นมาเข้าคลิปป้าซะแหละเนาะภาษีบอกซะแหละ
ใช้ชงใช้ชง
นุ่งทรงนะ
อากาศสอนเราหัวครั้งแรกพี่น้อง
ครั้งแรกของมันพอน้ำโชค
สันใหญ่ กับสันใหญ่พี่น้อง
คนหนึ่งสร้างคนหนึ่ง มาบ่
โอ้คือมีแต่ขี้ดินแท้ลงตาม
เอาขึ้นแน่นะหันนั่นไปมานั่นมูเจ้าเฮ็ดย้อนนั่นนั่นไปเบิดแล้ว
มันตามพวกขี้ดิน
ใส่แต่ชง
อืม
ลายนี่
นะใส่แต่ชงนะเสือต้องใส่
กระล่างซะก่อนจะเอาขึ้นมาใส่แต่สงเสือ
ใส่ชง
ต้องใช้
บ่ใส่
ต้องใช้ผมมีจังอันดอกพี่น้องไหม
ปาด
อู้ของมักข่อย
บ่มีบ่มีบ่มี
บักคำอย่ามาเขากล้องเขาบ่ลงส่งนะ
บอกขยะ
ถ้าบ่ต้องชงไม่ต้องเข้ากล้องเด้อ
บอกขยะ บอกขยะเด้อ
เฮ็ดคือบ่จอมเขาซะก่อน
มีแต่ของแฉบทั้งนั้นเลย
ใช้เบิ้งให้เบิ้งนี่
บอกขยะมันบ่มีของเทศจังดีเลย
นี่พี่น้อง
ปอปออูปู
โอ
ครับ
้
อะไรเบิ่งเลยฮะ
อีปูก็เอารถนี่
โอ้ลายเด้อ
เขียดนะคือบ่งุ้มไว้นะ
มีแต่ของแซ่บพี่น้องนี่แม่งกันเหนียวยังเกินนะ
กระปูน่ะเอาออกนะบ่ห้อยนะ
กระเตี้ยวกระเตี้ยวยัง
อีหยังอันนี้นะคือบ่ล้างขี้ตมนะ
บ่ได้เอาออกเลยครับผม
ล่างขี้ตมซะก่อนบ่ได้
ใช้มันบ่ได้มีกี่ตัว
ล้างกี่ตรงก่อน
อืม
ล้างเลยล้างก่อน
อีเด้ขี้ตมตัวนี้อีหยังจะไว้นะโอ้ขี้
ปิดก่อน ปิดก่อนก็ได้ก่อนปิดแล้ว
ทิม
เอา
บาทแรกพี่น้องแล้วเฮาก็สิฮุบบาทที่สองใส่เพราะว่าเฮาฮุบเลย
เออเอาปิดมันเลยปิดมันเลยปิดมัน
เฮาบ่เลือก
บานี่งามได้บานี่
เลยปิดมันมัน
อ้าว
เหนียวเนาะ
พี่ชอกชอกห
เฮ็ดไหมเฮ็ดไหม
จะเหนียวมันน่ะ
ำทุญาลูกปาดยก้มือแต่เฮงเลยพี่น้องเอ้ย
จ้าฮะ เอ ยงามเด้งามเด้
บ่ของแซ่บคือเหนียวแล้ว
แม่น่ะบ่ได้ปิ้นใส่
เหนียวนะแซ่บได้เหนียว
แม่นอยู่
ฮุบไปรถฮุบไปรถ อืม
ตุ่ม
เพราะมันมีแต่แมงแดงมื้อนี้นะแมงหางแดงหัวกบบ่มีคือมื้อนั้น
เฮ็ดโลด ร้านตัวอยากอยู่
ชิดใส่หมด
ไปใช้หกกบอ่ะ
ตัวอยากอยู่เหรอ
เอามันเป็นค้ามก็ไปแล้วอ่ะ
ตัวอยากอยู่
บ่
เออจะให้ลามลงเด้อพี่น้องเด้อลามก็อยากกัน
นั่น ไอ้ลามอยากให้พี่ร้านซ้ายพี่โซ่นุ่งแตเสือเอวยาวเถอะนะทุญานะแม่
อ่าโถ
ทุญาให้แม่ทุจ้าเออทุญาเออนั่นแหละเอ
อืมไปไป
อ
ไป
ลงอีกบาทที่สามพี่น้องเอ้ย
นี่ละลาแล้วนี่นี่นี่สบายดีพี่น้อง
ก่อนก่อน
บาทที่สามพี่น้อง
ไปพุ่นเดี๋ยวบ่ต้องไปน้ำเด้อปอเอามาหาเมื่อเด้อปอ
มันก็ได้สองบาท ในใช้สองบาทนะ
นี่
สองบาทบ่เห็นสามคนบางคืออยู่พี่น้อง นี่ เบิ่งกันติ สองบาทมันก็ได้สำนีพี่น้องเอ้ยมันก็อิ่มผู้หนึง
นี่สอง
แล้วก็บาทที่
อืม
บาทที่สาม เอาจักห้าบาทพี่น้องเท่านี้นะจ้องไปพายแม่ทัพเพชรบัดนี้ ให้เสื้อผ้าโชคมือ
เมื่อเด้อต้องไปน้ำป่าน้ำน้ำเด้อ
อืม เอาแคมแคมเบิ้งค่ะ
แค่นี้ นี่ไปก็ปลาไปได้ อยากกระม่วงไป
ยกยกไม่ได้เลย
ย่ออีกแหละ สูตรนี่สูตรย่อเด้อ ซ่อนไปซ่อนไปวันย่อพี่น้องเอ้ย
แถวกลางตัวอะไรก่อนเนาะ กลางนี่พ่อ
มันโฮมกลางบ่
แม่ก็ยังเมื่อยเด้อ เมื่อยเด้อท่านนี่ มันก็เมื่อยไปเลย
โอ้ยเมื่อยใช่ไหม
บ่แยงอันนี้มันบ่ออกเนาะ ตาที่แล้วเมื่อยแล้วแยงนี่
จักข่อยสอนมันน่ะคือบ่ได้เมื่อยหักมื้อนี้ข่อยบ่ไหวพี่น้อง
แม่
ซักกระตูนฉีดวัคซีนมาเข็มสาม
เอ๊ะว่าทำที่ได้กินมาแล้วเลยฮะมือ
มาเลยเป็นวินนิดนึงเมื่อย
อ๋อส่งเปียกพี่น้องส่งเปียก
สีเมื่อยเมื่อยมื้อนี้
เมื่อก็ไปคอพักอีเลือดน้ำปลาแรมนั่นเด้อ พอไม่ละลายโหลดประมาณสามคน
บอลตามที่น้ำมันจะออกเนาะ
อืม
มันหนักน้ำมัน
ก็ค่อยย่างค่ะ
คนมันเลยเมื่อยนะท่านใหญ่ก็เมื่อยกันนะ เอาหอบกันนะ สอดแต่หมองเก้าเขานะ
ล่างล่าง
ไม่ได้บาทนี่รูปแล้ว
บ่ได้แล้วก็พอบ่ได้แล้วไปรถ
จำก็ได้ยังไม่ขาดทานยัง
ไปสักก่อนจะกลับมาสอนใหม่พี่น้องเอ้ยสิไปแล้วดีจากน้องนี่ละบ่ได้ละ
นี่หน่อย มันบ่ได้แล้ว
บ่ได้ไปทางอื่นทางไกลดอก
อืม
มันก็ได้สนิทแล้ว
ไปจากน้องนี่ไปทางอื่น
ใช้เบิ่งหาบาทที่สามอ่ะ
ร้ายขนาด
ใช่
กินโป๊ะเลย
ก็พูดน้อยนะกินอิ่มนะท่านนี่สามบาทนี่
อืมอิ่มแล้วเลย
แต่ มาลามอิ่มแล้วมาลาม
ไปบ่ละเขียดนะ
อู้ยมึงเนี่ยผู้
ก็เราหมอรับอิ่มก็หมอรับมาเมื่อก่อนถ้าแม่นรับเนาะ
ก็ลุกมาลามมาลุกเฮาเลยเนาะ คือเฮาไปบ่ได้นี่มาลามได้มาขึ้น
บ่ได้กิน
ลามเนาะ อืมลามมา
อืม
ว้าเป็นตัวใหญ่
ชิดออกรถ
บ่เอาขยะ
อืม
เอาบ่ตัวใหญ่ก็
ใส่ขี้นะครับขั้นหัวกบนะ
อืม เอาบ่เอาเนาะซ่อนเมื่อยกันเนาะพี่น้องเนาะ
สุดก้อนเท่าไรแต่หัวกบตัวนี้มันเป็นเป็นคาบ่แล้วมันก็ไปพี่น้องมันก็เต้นไป
มันมันแลนมันเลย
ลูกไส้ก็คือคักแท้
มันไปเป็นตัวกบเลย
ที่ใส่คักแท้
ก็มาก็มาหน่อย
แน่ลูกชายก่อนนะฮอนแดด
คนน้อยๆเอาปอกนี่นะ
ว้าเฮ็ดยังนะผู้ผู้โอ้ย
แลนนะฮันตับตับได้แลนไอ้ลุยนะไอ้ลุย
โอ้ยคือแต่เด้
ไปขึ้นรถไปทางไหวพี่น้อง
อย่ามานะเหรอ
ปลาคาเมื่อนั้นวางไปเอามือใดวะจังมือวะสองมือบ่
อย่ามานะเหรอ
ไป
ตาอย่าง
ถูหญ้าดูลูกถูหญ้าดู
นั่งดู
เอาปลาไปจากมือว่าจังสิไปเอาวะ
แพง
ป่ายัง
อืม
ข้ายัง
ตัวเขาไปเอาปลาหันดิที่ชวนจะไปก็
ป่ายัง
เอาบล็อกเอาบล็อก
บอกมันได้ใส่
เอาม็อกเอาม็อกเองก่อน
มันเอามอก
นี่ยังคือยัง
ไปเอาอันนครหน่อยดิ
เอาปลาปลา
สองคน
อืม
เป็นยัง
เอาบักเหมือนเออเนี่ยก่อน
มันเป็นบักมัน
นี่ยังเขามานำนะ อันนี้คือว่าเกิดเพื่อเอาไว้เพื่อนจะได้
สอนชุดแล้วก็วัดลงเลย
เออสอนชุดกลับลงมาอีกมันจะได้ป่ะสอนกลับลงนะ
ไม่สอนลงและลงเลย
เอาย่างลงเลย เออเอาแต่เราห่วงมาก็ได้เลย อ่าพี่น้องสอนบักเงี้ยวๆนะพี่น้อง เมื่อเราเห็นงูสิงพี่น้องบ่ได้ซ้ำลานทรายเอาบ่ทัน
เย็นงู นี่แหละ หมูกระยามัน
สอนใช้รถงูสิงนะ
โตท่อที่ก้อย
มันมันแม่นงูอันนั้นบ่ งูในน้ำนะ งูป่า อ๋อพี่น้องคือจะสอนโพดโพดแท้บ่เต็มแยงเพิ่นบ่ มาฮ้ให้ ให้ไล่พี่น้อง เฮ้ยสิพร งูสิงพี่น้องเอ้ยอยู่ในน้ำนะ เป็นข้าวไปจ้าง
อย่าเบ้านะห่วย
ญาติ ป่าละญาติ ป่ามันก็บ่สุดแล้วจะจะขามหัวไปบ่เฮ้ยเอาเจนว่าขามหัวไปเนาะ
นี่สิไล่ให้สิไล่ลงให้
ไล่ไล่ด้วยไล่ ลานใส่แล้วลัดให้พี่น้อง มาลุ้นน้ำกันพี่น้องว่าสิได้จักโตพี่น้อง ส่วนไก่ป่านี้ ลุ้นลุ้นแช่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 ปอ โต บ่เห็นอีหยังพี่มีมีแต่ป่าตองพี่น้อง
อ่าได้คะแนนไปน้อยหนึ่ง
อ่าโอ้ยพี่น้องบ่อยากเว้า
แต่กสิเว้าชูฟัง
พวกซ่อนเด้ปลาไก่ๆพี่น้องประมาณเมตรหนึ่งไปว่า
ว้าว ว้าว ไม่อยากเว้าแต่กสิเว้าชูฟัง
เมตรประมาณสามเมตรประมาณสามเมตร
เออแต่นั่นแหละ
เกือบสามสิบพี่น้องซ่อนนะ ในหวกประมาณกำหนึ่ง
ตัวกบนี่เนาะ
อืม หกกบหกกระบอก
เขียดน้ำไปว่า
ว่าคิดว่าคิดเนาะ
โอ้เขียดน้ำดำๆเห็นบ่หางดำๆนะเฮ้ย
อืม
เขียดเขียด
กบหักเขียดแม่นว่ากันอ้าวหักก็หักเลย
เขียดข้าค่ำไปจัง เขียดนิโม
อืมกบหน่อยดิ
อืมน้องน้อย
หายเติบพี่น้องมีทั้งปูนา มีทั้งเขียดมีทั้งหวก
เขียดชีนาแมงดาและกบหน่อย
เวลาอยากกินอยากได้แมงดาเนาะมันจังแซ่บเวลาเขาออกนะ
อึดแล้วตะกี้น่ะไปสอนมันได้แล้วมั้งเด้อมี น้องที่สองพี่น้องน้องที่สามว่าพิษขอโทษขออภัย ข้าห้ามอะไรน้องนี่ก็คือมือพี่น้องเอ้ย มืออยู่แล้วแล้วน้องพี่น้องเนาะได้บ่ได้ก็มือบ่มีบอลสอนเลยดิ
บ่ส่งสิได้ปานใดดอกพี่น้อง
เอ้ย
บาดเหมือนเขาได้
มามื้อนั้นได้เด้อ
อืม
บ่ส่งสิได้ปานใดดอกแต่ว่า
โอ้ยไอ้ลุยน่ะเฮ็ดตำละแยงน่ะดึงเกี้ยวคือเนบของแยงน่ะ เนาะพี่น้อง ถือมาพี่คุนะปุ้ย
หมุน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 โอ้ยมันตายไปเฮ้ย ต้องมาสอนปีแล้วนี่บ่มันปีแล้วเนาะสอนลง
พี่แล้วน่ะบ่ได้
จับบ่วะ กุ้งเนาะยังหัวปลอปลอนะ งูนี่เนาะเอ๊ะผมยังกินนะ
ห่วย
หัวปลอนะ
เฮ็ดงูอีกเลยพี่น้องเอ้ย
เจ้านะ อ๋อพอแมงดาแล้วพี่น้องเอ้ย
ได้บ่
นี่แมงดาตัวใหญ่แล้ว
อยู่ใส่
เห็นแล้วเรียบร้อยแล้วแมงดาตัวใหญ่ ตำแก้ว
นี่แมงดา
ตำแก้วตำแก้วแมงหลาแมงหลา
อืม มื้อนี้อันนั้นน่ะมันออกไล่ออกบดแล้วบอกว่าให้เกี่ยวใส่อืม
ตำแก้วตำแก้ว บ่ต้องสนใจยังเอาแมงดาอย่างเดียวมาเบิ่งให้ไล่ป๊อตู้
แม่งด่า
มันก็เป็นอันนี้วะ
ย่างขึ้นมา
กุ้ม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  นี่ยังวะมันก็เป็นอดป่วยอย่างนี้นะ
เอาเลยเอาบดเลยห
เอเล่พี่น้อง
น่า
วกน้อยอืมเอาบดอืมแมงดาพี่น้อง
อ้าวโห
ยกโซ่ดู แมงดา
มีตัวอะไร
บ่ไหวดอกพี่น้องไอ้แบบนี้นะ
เอา
บ่เอากระยา
เอาลูกเอาบนนี้
บ้า
บ่มีหม่องใส่
หนึ่งมาลูก เอาลูกเอาไปใส่
เอามันบนเอาคุยนั่นนะ
อืม
เออเอาไปลอกเอา
อืม
บาเอาอะไรมัน
อุ้ยกบนะลูก
นั่นนี่บ่สอนมันก็นี่ได้แต่หัวกันนี้
เออเออ
นี่จีแหละอืม
ได้แต่พวกอันนี้ได้มันอะไรนี่พี่น้อง
อ๋อ เอาแมงดานะเอาตามันออกได้โมเมนเอาแขนมันออกได้เลยออกได้
เอาเร็ว
ออกดูดิ
เอาใส่ได้ไหม
เอาเมื่อ
ในลายตามเจียวคักที่ต้องมีนะ
อืม
ได้จากสองตัวเลยพอดี
มันต้องมีตัวหนึ่ง
เอาบดนะปุ้ยผู้หงมาฮะพวก
มีสองตัว ใช่
ในเราเอาแบบได้มันออกบ่ได้เนาะ
แมงแดงนะเด้นะ
บ่เห็นนู
โอ้นี่
อืม
ก็ต่างแท้
มันเป็นจังซี่อะไรไหนเนี่ย
พวกแมงแดงนั่น
บ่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 ต้องเอา
ไปลงสอนรถบ่ต้องปีนเด้อ
มันมันบ่สอนไหม
มันตัวใหญ่นะแมงแดงเนาะ
เอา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 
มันอะไรตัวน้อยเนาะ
บาทแรกพี่น้องเอ้ยห้าสิบสอนจักสองสามบาทนี่แหละอยู่นี่ก็ได้
อันนี้เอาย้ำเขาอีกหรือเปล่าย้ำเขาอีกเอาอันนึงด่า
อันนั้นดา
อืมไปเฮ็ดสอนของคอก แมงดาอยู่คอกเด้อพี่น้อง
มันได้อยู่ในคอนี่
เออ
แล้วตัวหู
คนหูเอ้ย
ลูกไม้ให้ยังในช่องตัว
ได้หูได้
แม่บินไปเลย
แมงตะตะแมงขาวซ่าเนาะปิ่นไปแมงตะเต้า
เป็น เป็นจองเนี่ยมันไป เวทพวกมัน
ถ้าเบิ่งน้ำกันพี่น้องบาดนี้สิได้หรือบ่ได้พี่น้องถ้ารุ่นถ้าส้มน้ำซักการ์ตูนเนี่ยเมื่อยเด้ มาสอนชุดนั้นน่ะน้ำบ่ได้ฮอดคอนเด้พอดีนี่ผู้ฮอดพุ่นเลย บาดนั้นแหละสุเจ้าอันเกี่ยวออกนอกคอนนี่เด้อ ไอ้แม่งแข้งยังไงล่ะไอ้แม่งด่าไอ้แม่งด่าตี
จำที่นักนี่ให้กระไรหน่อย
ยังลายบาทนี่
นี่ให้กระไรหน่อย
หวกลายอีกแล้วพี่น้องนักหวกอีกแล้ว
ไงไง
หางตกใจดิ
นั่น คือบางห้องแห้งแท้เด้
พี่น้องวันแห่งลาย มาอยากโม้เลย
ไม่อยากจะ
นี่มีพวกกบ
ขาวจุน
โม
นำ
พูนเลย
นี่เออหัวกบเอ้ยหักเอาหัวเอา
นาน อือหือ
นี่หัวกบพี่น้องมีหัวกบนะ
ต้มสดน้ำเลยพี่น้องไหม
ปนปนปนนี่
เก็บเอาไปไหมนะ
พอดีปนนี่
เก็บใบไม้ออกหน่อยสิ
โอ้ยนายคนไทยเด้
อย่านายค่อยเลย นี่พี่น้องบาทที่สอง
น่าจะเป็นตามัน
บาทที่สองพี่น้อย
ทำไมไม่เบ้าทะไม่เบ้าลาวล่ะ
เวลาอยู่อุ้ยหัวกบนะ
พ่อวัน มันลาย
สอนแล้วเขาจะพ่อยัง
เนี่ย
บ่พ่อดันลายอ่าเตือนเบิ่งดูลายพี่น้องสุดนี่นะ
เอาใส่เห็นยัง
โคตรโพ่เลย
คนงามสอน
ป้า
คนงามสอนเนาะพี่น้อง
โหโคพี่น้อง
ไปแล้ว
ลายเลยเหรอ
กบไปแล้ว
จุนพูนอยู่พี่น้อง
กระปูนก็เอาไปทอดบ่ลูก
อ่าโถ
แซ่บใจฮะเดี๋ยวจะสอนให้กิน
ให้เบิ่งใกล้ๆพี่น้องมีแต่หกกบตัว
ก่อนเนี่ย
ปาด
ใหญ่ๆนี่ยังคือลายเลยเนาะไม่ได้บอกอ๋อเกลียดนี่
คนงามทอด
อื
อ่ะคนงามทอดอีกแล้ว
ม
ไผ
ต้องสอนแค่เพิ่ม
อันคือว่าใส่เขยันวะ
อ่าหมองเดียวพอเลย
ไม่รู้ว่ะ
อย่าว่ามีแต่หักขาอันเถอะนะ
นี่ ฮักเขาเนี่ยเขียดเลยฮะ
โพดโพดพี่น้อง
อืมมันนี่อันนี้ก็เขาบอกใส่ขี้มันทำจริงใช่
ถ้ามีผักอีตูเฮาสินะนั่งตู้เอาผิดนะอีตู้พุ่นล่ะนั่งตู้เฮาสินะหมกกินก็แซ่บได้ของกบ
นี่นะ อืม
เนาะใส่นะเฮาหมกกิน
อ้าตัวทำอีกหลายหลาย
ผัด
หรือว่าว่าเรื่องอันยังเขียดยังนี่ อุ้ยเขียดตะปาด
ลายๆพี่น้อง
ไม่ใช่
อืม
หากินแบบง่ายๆพี่น้องเกือบเต็มคู่พี่น้อง
ฮัลโหล
นี่มันหืน
ป๊าดพี่น้องนี่ โคตรโพ
ว่าตอนตะกี้นะตอนเขาตอนมักเกลืออันยังมันเฮ้ย
มันจะตกเกลือไว้กับเราจะ
เอ๊ะนี่จะ
ซิดทิมแน่ขี่นะฮะขี่ไก่แน่
อืม
อัน ลูกกับคนน่ะนะมาจ้ะ กับคนเป็นตำรวจโอ้ยเป็นทหารนะมาจ้ะ
มารุ่นว่ารอบนี้สิได้เห็นสิได้ลายบ่พี่น้องรุ่นนี้ รอบนี้ว่าสิได้ลายบ่พี่น้อง
ยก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 
ยกขึ้นมาเด้อมันสิลายชั้นเก่าบ่พี่น้องหัวกบนะ บ่เห็นมีพี่น้องบ่มีซ้ำ
นี่เบิดแล้ว
ที่มันปัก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 เข้า
อ่าพี่น้องลายโพดโพบอันนี้ เอาสิเก็บภาพไปเพียงเท่านี้พี่น้อง โอ้บ่ได้ตัวนี้ คือบ่ได้ เราก็อยากถ่ายเพิ่นบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ มาตอนนั้นบักลายหนึ่งหมวกหมวกกบ
มันก็เบิดแล้ว
แมงดาก็มีตัวหนึ่งพี่น้อง
อืม
พบกันคลิปหน้าสบายดีพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ที่สำคัญอย่าลืมกดหัวชิงไข่นำเด้อ
เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง
อย่าลืมกด
พอน้องน้ำโซ่พี่น้องไปแล้วพี่น้องสบายดี
อย่าลืมกดหัวชิงไข่ หัวข่า